สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลายทั้งในประเทศและนอกประเทศและวันนี้เราจะมาแนะนําแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับโดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า2ดีที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทถึงสุกและในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างไปวิเคราะห์กันได้เลยครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิมเราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า2ดีกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่30เดือนธันวาคมปี2565ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับและเช่นเคยเราขอแจ้งผลรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ในรอบวันที่29เดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยผลหวยพม่า2ลีในรอบวันที่29ธันวาคมในช่วงเที่ยงได้แก่17และช่วงบ่ายได้แก่04ซึ่งเข้าตรงกับแนวทางที่ได้ให้ไปครับคราวนี้มาดูแนวทางประจําวันนี้กันครับโดยเลขเด็ดประจําวันที่30ธันวาคมนี้ได้แก่6และ9แบ่งเป็นเลขเด่นตคือ 6, อ,คอ9 และยังมีเลขนิ้น2ตัวที่น่าสนใจได้แก่6961 626467 9093 94 95 9และ96อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก4ชุดได้แก่714051และ75และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพมา่า2ดีประจํางวดวันที่30เดือนธันวาคมปี2565ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายโดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ก็สามารถนําไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสียงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางติดอยู่กับกระเป๋าเสมอส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดก็ขอตัวลาไปก่อนครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดในครั้งต่อไปวันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ